สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับดิฉันหวานใจและคุณกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ในรายการ Football Together 247 นะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะครับ กับประเด็นที่ต้องบอกว่าค่อนข้างร้อนแรงเหมือนกัน หลังเกมล่าสุดของ Leicester City ที่เพิ่งเปิดบ้านแพ้ให้กับ Blackburn Rovers ไป ก็น่าผิดหวังพอสมควรเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาลองสำรวจดูปฏิกิริยาความคิดเห็นต่างๆนะครับ บทสัมภาษณ์แรกมาจาก Martí Cifuentes นะครับ คนที่ตอนนี้ก็คุมทีมอยู่ แล้วก็อีกชิ้นจากยาคุบ สโตลาเชกผู้รักษาประตูของเรา ภารกิจวันนี้ก็คือเราจะมาลองกลั่นกรอง สกัดเอาประเด็นสำคัญสำคัญดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องฟอร์มการเล่น สภาพจิตใจของทีมตอนนี้ แล้วก็แนวทางที่เขาจะก้าวต่อไป โดยจะดูจากมุมมองทั้งของฝั่งผู้จัดการทีม แล้วก็ตัวผู้เล่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแบบผิดหวังชัดเจนมากๆจากทั้งสองบทสัมภาษณ์เลยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ ความผิดหวังนี่เป็นแกนหลักเลยนะคะ ของทั้งสองสัมภาษณ์ ถ้าเริ่มจากมุมของซิฟูเอนเตสก่อนเนี่ย เขาแสดงความไม่พอใจออกมาค่อนข้างชัดเจนทีเดียวค่ะ
ชัดเจนมากครับ เขาใช้คำพูดแบบตรงๆเลยนะว่า ไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่เราต้องการ หรือ not the performance we wanted อะไรแบบนั้น แล้วก็ดูเหมือนเขาจะผิดหวังเป็นพิเศษเลยกับการเริ่มต้นเกมที่แบบเสียประตูเร็วจากลูกเตะมุม ซึ่งมันเป็นรูปแบบที่น่าจะป้องกันได้ดีกว่านี้ และเขาก็ยังพูดถึงภาพรวมครึ่งหลังด้วยว่า น่าผิดหวังมากๆ
เขาก็ยอมรับอยู่นิดหน่อยนะคะว่ามีช่วงเวลาที่ทีมทำได้ดีขึ้นบ้าง ตอนปลายปลายครึ่งแรก เหมือนจะมีโมเมนตัมอยู่บ้างนิดนึง แต่พอเข้าครึ่งหลังปุ๊บทุกอย่างมันก็ดู drop ลงไปหมดเลย ซึ่งเขาก็ย้ำว่ามันน่าผิดหวังมากจริง ๆ แต่ประเด็นสำคัญเลยที่เขาเน้นย้ำนะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นปัญหาที่เรื้อรังอยู่เหมือนกัน คือเรื่องของการเปลี่ยนโอกาสที่มีเนี่ยให้เป็นประตูให้ได้ เขาบอกว่าทีมจำเป็นต้องเฉียบคมกว่านี้มาก ๆ ในพื้นที่สุดท้าย เพราะว่านั่นมันคือเรื่องพื้นฐานที่สุดเลยนะ ในการที่จะชนะเกมฟุตบอล
มันก็สะท้อนสิ่งที่แฟนบอลในสนามหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าทีมก็พอจะสร้างจังหวะได้นะ แต่แบบขาดความเด็ดขาดในการจบสกอร์ไป ซึ่งมันก็ส่งผลต่อผลการแข่งขันโดยตรงเลย
ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจตรงนี้นะคะ คือการที่โค้ชออกมาพูดยอมรับแบบเปิดอกเลยถึงปัญหาเรื่องการจบสกอร์เนี่ย มันก็สะท้อนให้เห็นว่านี่เป็นปัญหาเร่งด่วนจริง ๆ ที่ทีมงานต้องให้ความสำคัญมากๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างเกมรุก หรือการครองบอลที่อาจจะเหนือกว่าคู่แข่งเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของประสิทธิภาพ ความเฉียบคมในจังหวะสุดท้ายจริง ๆ ซึ่งประเด็นเนี้ยมันก็มักจะเชื่อมโยงกับเรื่องของความกดดัน ความคาดหวังที่สูงด้วยนะคะ โดยเฉพาะในสถานะของเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ที่ถูกมองว่าเป็นทีมเต็งเลื่อนชั้น คือการแบกรับความคาดหวังพวกนี้มันอาจจะส่งผลต่อความมั่นใจในจังหวะสำคัญสำคัญหน้าประตูได้เหมือนกันค่ะ
ครับ ในขณะที่ซิฟูเอนเตสเน้นไปที่ฟอร์มเรื่องในสนาม ผลลัพธ์ในสนามเนี่ย มุมมองจากฝั่งผู้เล่นอย่างโซลาชิก ผู้รักษาประตูก็ดูจะยอมรับนะครับกับผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยดีในช่วงหลังๆนี้ แต่เขาก็ยังพยายามชี้ให้เห็นนะว่า จริง ๆ แล้วคุณภาพของผู้เล่นในทีมเนี่ยมันมีอยู่สูงนะ เห็นได้จากสิ่งที่พวกเขาทำกันในการฝึกซ้อม
ประเด็นนี้น่าคิดต่อนะคะ มันแสดงให้เห็นถึงช่องว่างที่อาจจะเกิดขึ้น ระหว่างศักยภาพที่ทีมโชว์ออกมาในการซ้อม กับผลงานที่เกิดขึ้นจริงในสนามแข่ง ภายใต้ความกดดันจริง ๆ มันอาจจะมีปัจจัยทางด้านจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นใจ ที่อาจจะลดลงไปตามผลการแข่งขัน หรือความกดดันที่มันถาโถมเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งสตอลาชิกเองเขาก็พูดในทำนองนั้นนะคะ คือเขาเน้นย้ำถึงความต้องการชัยชนะสักนัด เพื่อเป็นจุดเปลี่ยน เหมือนอยากได้โมเมนตัมบวกๆ เพื่อพลิกสถานการณ์ แล้วก็ดึงเอาคุณภาพที่เห็นในการซ้อมเนี่ยออกมาใช้ในสนามจริงให้ได้สักทีค่ะ
ซึ่งในเกมกับ Blackburn มันก็มีจังหวะสำคัญที่เกือบจะเป็นจุดเปลี่ยนแบบที่ว่าจริง ๆ นะครับ เป็นประเด็นที่ทั้งซิฟูเอนเตสแล้วก็สโตลาชิกพูดถึงตรงกันเป๊ะเลย คือจังหวะที่ผู้รักษาประตูของ Blackburn โชว์สุดยอดการเซฟอะครับ ปัดลูกยิงของสเตวี่มาวิดี ในช่วงที่สกอร์ยังนำอยู่แค่ 1-0
ใช่ค่ะ จังหวะนั้นนี่ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญ หรือที่เขาเรียกว่า key moment ของเกมเลยก็ว่าได้ ทั้งสองคนยอมรับเลยว่า ถ้าลูกนั้นมันเข้าไปตรงตะข่ายเนี่ย รูปเกมอาจจะเปลี่ยนไปเลยเลสเตอร์อาจจะได้โมเมนตัมกลับมา และผลการแข่งขันก็อาจจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในเกมฟุตบอลนะคะ หรือที่ในวงการเขาชอบพูดกันว่า fine margins นะคะ ซึ่งก็หมายถึงจังหวะนิด ๆ หน่อย ๆ ชั่วพริบตาที่มันสามารถตัดสินผลแพ้ชนะ หรือเปลี่ยนทิศทางของเกมไปได้อย่างสิ้นเชิงเลย
ครับสโตลาชิกในฐานะผู้รักษาประตูเหมือนกัน เขาก็ให้เครดิตผู้รักษาประตู blackburn เต็มที่เลยนะครับ บอกว่าเป็นการเซฟที่แบบเหลือเชื่อจริง ๆ give credit to the keeper.
ค่ะ การให้เกียรติคู่แข่งแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันซิฟูเอนเตสเขาก็มองในอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน คือเขาไม่ได้ปฏิเสธนะว่านั่นเป็นการเซฟที่ยอดเยี่ยม แต่เขาเน้นว่าทีมไม่ควรจะไปพึ่งพาแค่จังหวะแบบนั้นจังหวะเดียวเพื่อพลิกเกมไงคะ ทีมต้องสร้างมาตรฐานการเล่นโดยรวมให้มันสูงกว่านี้ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มันจะท้อนแนวคิดว่า แม้จะมีจังหวะสำคัญที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนได้ แต่พื้นฐานจริง ๆ คือทีมต้องสามารถสร้างโอกาสและจบสกอร์ให้ได้สม่ำเสมอด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่รอจังหวะมหัศจรรย์หรือรอความผิดพลาดของคู่แข่งอย่างเดียว มันก็วนกลับไปที่ประเด็นหลักเรื่องความเฉียบคม เรื่องประสิทธิภาพในเกมรุกที่ทีมยังต้องพัฒนากันต่อไปค่ะ
ครับ ดูเหมือนว่าซิฟูเอนเตสจะยังคงมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของผู้เล่นชุดนี้นะครับ เขาพูดค่อนข้างหนักแน่นเลยว่า ผมคาดหวังให้พวกเขาแสดงออกมามากกว่านี้ I expect more from them. เขาเชื่อว่าคุณภาพจริง ๆ ของผู้เล่นเนี่ยสูงกว่าฟอร์มที่แสดงออกมาตอนนี้เยอะ แล้วเขาก็เรียกร้องให้ทีมกลับมาเล่นให้ได้ตามมาตรฐานที่ควรจะเป็น สมกับระดับของสโมสรหน่อย
อืม การสื่อสารแบบนี้จากโค้ชมันก็ตีความได้สองแง่นะคะ ด้านหนึ่งมันก็เป็นการส่งสัญญาณแห่งความเชื่อมั่น ว่าโค้ชรู้ว่าผู้เล่นมีดีพอ แล้วก็เชื่อว่าพวกเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้จริง ๆ แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นการเพิ่มแรงกดดันให้ผู้เล่นไปในตัวเหมือนกันนะ อย่างเลี่ยงไม่ได้ว่าพวกเขาต้องรีบยกระดับฟอร์มขึ้นมา ตอบสนองความคาดหวังนั้นให้ได้เร็วๆ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงประเด็นเรื่องความรับผิดชอบ accountability ที่ซิฟวนเตสพูดถึงด้วยนะคะ โดยเฉพาะการที่ทีมงานแล้วก็นักเตะยังยืนปรบมือขอบคุณแฟนบอลในสนามหลังจบเกมแม้ผลจะไม่ดีก็ตาม เขามองว่านี่คือการแสดงความรับผิดชอบต่อผลงาน แล้วก็ต่อการสนับสนุนของแฟนบอลค่ะ We have to be accountable.
ครับ เป็นภาพที่แสดงถึงความเป็นมืออาชีพนะครับ แม้จะผิดหวังแต่ก็ยังเคารพแฟนบอล ส่วนทางสโตลาชิกเขาก็สะท้อนมุมมองจากข้างในห้องแต่งตัวนะ ถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่ทีมจะต้องรวมใจกันเป็นหนึ่ง แล้วก็ทำงานหนักกันต่อไป เขาเน้นย้ำว่าเราไม่สามารถปล่อยให้ 3 เกมนี้กำหนดทิศทางของฤดูกาลที่เหลือได้ ซึ่งก็เป็นทัศนคติที่สำคัญมากนะครับ ในการที่ต้องเดินหน้าต่อไปให้เร็วที่สุด
ถูกต้องเลยค่ะ ทัศนคติแบบนี้สำคัญมาก ๆ ในลีกที่การแข่งขันมันต่อเนื่องและเข้มข้นอย่างแชมเปี้ยนชิพ การพยายามมองไปข้างหน้า ไม่ไปจมอยู่กับความผิดหวังนานเกินไปเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นเลย เพราะฟุตบอลลีกระดับนี้มันไม่มีเวลาให้มานั่งเสียใจหรือโทษกันนานๆหรอกค่ะ ข้อผิดพลาดต้องรีบเอามาวิเคราะห์ แก้ไข แล้วก็โฟกัสไปที่เกมต่อไปทันทีเลย
ใช่เลยครับ เพราะโปรแกรมมันถาโถมเข้ามาเร็วมากจริง ๆ เกมถัดไปก็คือวันอังคารที่จะถึงนี้แล้ว ที่จะต้องเปิด King Power Stadium รับการมาเยือนของ Middlesbrough ซึ่งทั้งซิฟูเอนเตสแล้วก็สโตลาชิก ต่างก็มองตรงกันเลยนะ วันนี้เป็นโอกาสดีที่จะได้แก้ตัว แล้วก็เรียกฟอร์มกลับมาซิฟูเอนเตสบอกว่า เมื่อคุณอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดี สิ่งที่คุณต้องการคือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงมันโดยเร็วที่สุด When you are in a bad moment, what you want is to change it quickly. ขณะที่สโตลาชิกก็ยืนยันว่า ตอนนี้โฟกัสของเราเปลี่ยนไปที่เกมกับ Middlesbrough แล้ว Our focus switches now straight away to Middlesbrough.
นี่แหละค่ะ คือธรรมชาติที่มันไม่หยุดหย่อนหรือ relentless ของ League Championship ที่สโตลาชิกพูดถึง การมีเกมถัดไปรออยู่เร็วๆ แบบเนี้ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ข้อดีคือมันแทบไม่มีเวลาให้จมอยู่กับความพ่ายแพ้หรือความผิดหวังจากเกมล่าสุด มันบีบให้ทีมต้องเงยหน้า แล้วมองไปข้างหน้าทันที เตรียมตัวสำหรับความท้าทายใหม่ แต่ข้อเสียก็คือมันก็แทบไม่มีเวลาพักหายใจหายคอเหมือนกัน ความกดดันมันต่อเนื่องเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกมต่อไปยังเป็นการเล่นในบ้านอีกครั้ง ต่อหน้าแฟนบอลที่แน่นอนว่ากำลังรู้สึกผิดหวัง แล้วก็คาดหวังมาก ๆ ที่จะเห็นปฏิกิริยาตอบสนองในเชิงบวกจากทีมค่ะ
ซึ่งสโตลาชิกก็ดูจะรับรู้ถึงบรรยากาศความรู้สึกของแฟนบอลดีนะครับ เขายอมรับว่าเราได้ยินเสียงความผิดหวังของแฟนๆ We hear the fans' frustration.
แล้วทีมก็จำเป็นต้องทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับมัน do something about it เป็นการส่งสัญญาณว่านักเตะเข้าใจนะ ไม่ได้เพิกเฉยต่อความรู้สึกของกองเชียร์
การรับรู้และยอมรับถึงความผิดหวังของแฟนบอลเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขายังคงใส่ใจ แล้วก็เข้าใจถึงความผูกพัน ความคาดหวังของเหล่า The Fox Army ทีนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่า ทีมจะสามารถแปรเปลี่ยนความกดดันมหาศาลนี้ แล้วก็ความผิดหวังที่สัมผัสได้จากรอบข้างเนี่ย ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนฉับเชิงบวกในสนามในเกมกับ Middlesbrough ได้ยังไง นี่คือความท้าทายทางด้านจิตใจครั้งใหญ่เลย นอกเหนือไปจากเรื่องแท็กติกเทคนิคในสนามที่ทีมจะต้องก้าวข้ามไปให้ได้ค่ะ
ครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่เชื่อมโยงกับเรื่องนี้ แล้วทั้งสองคนก็ให้ความสำคัญเหมือนกัน คือเรื่องของความสามัคคี ความสัมพันธ์กับแฟนบอล โดยเฉพาะการกระทำของผู้เล่น และก็สตาฟโค้ชที่ยังคงอยู่ในสนามหลังสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้าย เพื่อเดินไปขอบคุณแฟนบอลรอบสนาม ซิฟูเอนเตสย้ำเลยว่าการแสดงออกแบบนี้สำคัญเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เลวร้าย Always important, especially in bad moments.
การแสดงออกในลักษณะนี้ แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่มันมีความหมายมากๆเลยค่ะ ในช่วงเวลาที่ผลงานทีมไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเนี่ย การแสดงความเคารพ การขอบคุณแฟนบอลที่ยังคงเข้ามาให้กำลังใจในสนาม มันช่วยประคับประคองความสัมพันธ์ ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างทีมกับกองเชียร์เอาไว้ได้ มันสะท้อนกลับไปที่แนวคิดเรื่องความรับผิดชอบ ที่ซิฟูเอนเตสพูดถึงไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ยังแสดงออกถึงความปรารถนาร่วมกัน ที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้น เพื่อตอบแทนการสนับสนุนนั้น ดังที่เขาบอกว่าทีมต้องการทำให้ดีเพื่อพวกเขาแฟนบอล want to do it for them นะคะ
ครับ มันก็สอดคล้องกับสิ่งที่สโตลาชิกเรียกร้องจากเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ ที่บอกว่าต้องรวมกลุ่มกันเป็นหนึ่ง stick together แล้วก็ทำงานหนักต่อไป keep working hard เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าภายในทีมยังคงมุ่งมั่นนะ ยังสู้อยู่ แล้วก็ต้องการแรงสนับสนุนจากแฟนๆ เพื่อเป็นพลังในการก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ด้วยกัน
แน่นอนค่ะ ความสามัคคีภายในทีม แล้วก็ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับฐานแฟนบอลเนี่ย ถือเป็นรากฐานสำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยให้สโมสรฟุตบอล สามารถรับมือ แล้วก็ก้าวผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายแบบนี้ไปได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ 11 ผู้เล่นในสนาม หรือแท็กติกของโค้ชเท่านั้นนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อม พลังใจ บรรยากาศโดยรวมทั้งหมดเลย ที่จะผลักดันให้ทีมกลับมาสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความเชื่อมั่นจากฝั่งโค้ชว่าผู้เล่นชุดนี้มีศักยภาพจริง ๆ สูงกว่าที่แสดงออกมา มีการเน้นย้ำเรื่องความรับผิดชอบที่ทีมต้องมีต่อผลงานต่อแฟนบอล และที่สำคัญคือความตระหนักถึงความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องรวมพลังกันใหม่ ปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาด แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับเกมสำคัญกับ Middlesbrough ที่จะมาถึงเร็วมากในวันอังคารนี้ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานการณ์ของเลสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้ล่ะครับ
อืม ถ้าจากข้อมูลที่เราได้สำรวจกันมาทั้งหมดนะคะ มันก็ชี้ให้เห็นว่าทั้งฝ่ายบริหารจัดการ ซึ่งในที่นี้ก็คือโค้ชแล้วก็ฝ่ายผู้เล่น ต่างก็ตระหนักดีถึงปัญหาที่กำลังเผชิญอยู่ ทั้งในแง่ของฟอร์มการเล่นในสนาม โดยเฉพาะเรื่องประสิทธิภาพในการจบสกอร์ แล้วก็ผลการแข่งขันที่ไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ยังมีความเชื่อมั่นพื้นฐานในคุณภาพ ในความสามารถของทีมหลงเหลืออยู่ แล้วก็มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้เร็วที่สุด อย่างไรก็ตามนะคะคำถามสำคัญที่น่าจะยังอยู่ในใจของหลาย ๆ คน แล้วก็เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องมองให้ลึกลงไปกว่าแค่เรื่องแท็กติกในสนาม หรือคุณภาพนักเตะที่ทุกคนก็ยอมรับว่ามีอยู่แล้ว นั่นก็คือ นอกเหนือจากคุณภาพเชิงเทคนิคและแท็กติกที่ทั้งโค้ชและผู้เล่นยอมรับว่ามีอยู่แล้วนั้น อะไรคือองค์ประกอบที่ขาดหายไป หรือสิ่งนั้น the X Factor ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ในการที่จะทำลายวงจรผลงานที่ไม่สม่ำเสมอนี้ แล้วก็ก้าวผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายอย่างยิ่งในลีกแชมเปี้ยนชิพนี้ไปให้ได้ มันอาจจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจที่ต้องแข็งแกร่งขึ้น ความเชื่อมั่นที่ต้องถูกจุดประกายขึ้นมาใหม่แบบจริง ๆ จังๆ หรืออาจจะเป็นพลังขับเคลื่อนจากปัจจัยภายนอก บรรยากาศรอบข้างที่ต้องเข้ามาช่วยหนุนเสริมกันมากกว่าเดิม นี่คงเป็นคำถามที่น่าติดตามมากๆค่ะ แล้วก็ต้องไปหาคำตอบกันในสนามแข่งขันจริงต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องหมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Sawasdee from Leicester City, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. Stadium roars like a lion's heart, where the stars align so pretty. In the night we never hide, for this dream we ride. Once again we ride. Once again we ride. Once again we ride. History whispers in our ears tonight.